ไงทุกคนสวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DarksoTV อีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Go-Go Town ใน part ที่ 5 แล้วนะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกนะวันนี้ผมจะมาอัปเกรดเมืองเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมก็ได้จัดการพวกร้านสะดวกซื้อมาไว้ตรงนี้หมดแล้วแล้วก็ถังขยะเอามาไว้ฝั่งนี้นะครับที่ทิ้งถังขยะนั่นเอง แล้วก็ภารกิจต่อไปก็จะมาแล้วนะครับในปฏิทินอันใหม่นะครับเป็นวันที่ 7 นะครับ มา เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลย ภารกิจต่อไปนะครับในการสร้างเครื่องประกอบนั่นเองเครื่องประกอบแล้วก็เก็บเงินให้ถึง300นั่นเองครับโอเคเหลือภารกิจ2ภารกิจนะที่ผมยังเหลืออยู่ แล้วก็ผมก็ได้จัดการที่จอดรถไว้ด้วยเดี๋ยวเราไปโซนเหมืองดีกว่าเหมือนจะมีที่เรายังสร้างยังไม่เสร็จนะครับนี่ตรงนี้นั่นเอง น่าจะขาดแผ่นเหล็กแล้วก็แผ่นไม้นะครับแผ่นเหล็กน่าจะอยู่ตรงนี้อยู่ เครื่องแปรรูปที่พัฒนาขึ้นจากเลเวล1เป็นเลเวล2นั่นเองครับ ตัดริบบิ้นก่อนเลยมาดูหน้าตาการ เครื่องนี้กันนะครับ หน้าตาก็โอเคนะ มาดูกันว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง เป็นอิฐแล้วก็คานเหล็กนะครับโอเคประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราเอาเป็น คานเหล็กดีกว่าเราน่าจะได้ใช้คานเหล็กอยู่ โอเค คานเหล็กจะใช้เหล็กแท่งนะครับในการเป็นวัตถุดิบนั่นเองส่วนผสมนะครับโอเคภารกิจต่อไปนะครับเก็บเงินให้ถึง300บาทนั่นเอง เดี๋ยวผมจะเก็บหินพวกนี้ไปก่อนนะครับเพื่อให้เงินถึง ภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันที่7นะครับเย้ ทำดีมากประสบความสำเร็จไปเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าปลดล็อกอะไรกันบ้าง น่าจะเยอะอยู่นะ ไหนเอ่ยเราเปิดโทรศัพท์แล้วเป็นฟาร์มนะครับน่าจะมีวัวมาใหม่นะครับอันนี้นี่มีผลิตนมวัวมาด้วย แล้วก็เป็นโซนเหมืองก็จะมีพวกเหมืองอะไรเข้ามาด้วยนะครับ เฮ้ยนี่มันเครื่องอะไรเนี่ย ชมพูชมพูเนี่ย น่าจะเป็นเครื่องแปรอะไรสักอย่างเนาะ แล้วก็มีโอ้โซนต้นไม้มีพนักงานแบบว่าอัปเกรดเป็น2คนแล้วนะครับถ้าเราเรียนรู้นะ ดีเลยแล้วก็มีอะไรเนี่ย ตึกรับวัสดุด้วยนะครับโอ้ยเจ๋งเลย เจ๋งเจ๋ง แล้วมีอะไรอีกไหมอ่ะอันนี้น่าจะเป็นร้านค้ามาใหม่ด้วยนะครับ เรียนจุดรับวัสดุดีกว่า นี่น่าจะเป็นว่าแบบว่าคนส่งของให้เรานั่นเองครับน่าจะนะจ้างคนส่งของเพื่อแจกจ่ายสินค้าโดยอัตโนมัติเรียบร้อยครับเรามีโซนนี้แล้วทีนี้เราจะเรียนรู้อะไรก็ได้อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยนะครับที่จุดแจกจ่ายสินค้านั่นเองน่าจะอยู่โซนตรงนี้แหละนี่ไง โอ้ใช้เงินเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นอิฐแท่งแล้วก็แผ่นไม้ด้วยที่ใช้ ไม่ใช่แผ่นไม้ธรรมดาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปหาแผ่นไม้กันดีกว่า ไหนเอ่ยไหนเอ่ยนี่ไง ชึบ ตรงนี้เลย พอดีของครบพอดีหาครบเลย เรียบร้อยครับ เป็นจุดรับส่งแจกจ่ายสินค้าให้เรา เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วทีนี้ รับตังค์อย่างเดียวครับ <laughs> สบายเลยทีนี้ เป็นนายก โอเคครับ เดี๋ยวเรามาจัดคนกันนะครับ ว่าใครจะเป็นคนส่งของ เอาเป็นแม่มด อูน่านี่แหละ ไปเลย ลุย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  ตอนนี้เป็นผู้หญิงนะครับ ในการรับสินค้าแจกจ่ายนั่นเอง ทำไมพานลงไม่ทำความสะอาดแถวนี้ให้เลยอะ หรือว่าไม่จำเป็นหรอ นี่รถของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ้าว ดูไม่ทัน ไปไหนแล้ววะ รถรับส่งของ อ้าว หายเลย หายคลิป แล้วก็เหมือนเราจะปลดล็อกมาชิ้นหนึ่งด้วยนะครับ เป็นพนักงานเหมืองอีกคนหนึ่งที่เพิ่มได้ นี่ไง รถรับส่งของนะครับ แข่งเมาแข่งเปล่าแวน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  ถือว่ารถโอเคนะ นี่กำลังแจกจ่ายนะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มพนักงานในเหมืองกันดีกว่า เพราะว่าเราอุตส่าห์ไปเรียนมาแล้ว อย่าขับรถชนกันดิ เอ้ายังไม่ปลดล็อกเหรอ หรือว่าเรายังไม่ได้เรียนนะ เรียนไปแล้วนี่ ใช่ไหม หรือว่าผิดโซน โซนป่าไม้หรือเปล่า โซนป่าไม้หรือเปล่าครับท่านผู้ชม ไม่ใช่อ่ะ แล้วโซนไหนอ่ะ งั้นเอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูแปลงผักกันนะครับ แปลงผักนี้เราก็ได้บทเรียนมาใหม่ด้วยเป็นวัวนะ โอเค ตอนนี้เงินยังไม่พอเลยอ่ะ เงี้เดี๋ยวเราไปดูชาวเมืองกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เราว่างสุดๆเลยนะครับ รอเก็บตังค์อย่างเดียว จะมีไหมเอ่ยเอ้ยนี่ไง ตึกรับวัสดุ โอเค มีพอดีเลยนะครับ เหมือนเขาต้องการแบบว่าอยากส่งของอ่ะ แต่เรามีพนักงานอยู่แล้วนะ อุ้ย สามารถสร้างอันนี้ให้เราด้วยเหรอ เจ๋ง เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ซื้ออย่างเดียว นี่รูปปั้น น่ารักไหม บอกเลยว่าน่ารักสุดเลยนะครับ แล้วเหลือแค่อันนี้นะครับ เป็นอิฐ3ก้อนหลังรถแล้วน่าจะมีนะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน มีก้อนหนึ่งเดี๋ยวช่วยก่อน ช่วย อ่ะ ให้ก้อนหนึ่ง ชีพแล้วเรามาดูวัสดุตรงนี้น่าจะมีเปล่า ไม่มี เขาทำให้หมดแล้วครับ เราไม่ยากอะไรละ เอาชนประชาชนอีก แงนแงนว่างสุดๆเลย เดี๋ยวเรามาโซนฟาร์มกันดูนะครับ ว่าเราสามารถซื้ออะไรได้อีก มาดูกันเฮ้ย ตรงนี้ก็สร้างแล้วเนี่ย เอาเป็นวัวดีกว่า วัว นี่ แล้วก็เป็นแปลงผักด้วย ตรงนี้เป็น เอ้า นาฬิกาเหรอ ได้อีกอันนึงเหรอ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะครับ เป็นนาฬิกาอะไรสักอย่างอะ จุดลงเวลาโซนฟาร์ม เราก็มีแล้วนี่ หรือว่าเป็นเลเวล2เหรอ เจ๋ง เดี๋ยวเรามาปลูกผักกันเลยนะครับ เรามีพืชผักเยอะมากเลย นี่ปลูกให้หมดเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ โอเค ตอนนี้ข้าวเราได้ยังเนี่ย ข้าวเรามีเก็บเกี่ยวบ้างยัง ไม่ใช่ข้าวเราตายหมดเหรอ อ๋อ นี่ไงครับ ข้าวสาลีนะ แล้วตรงนี้เหมือนต้องการวัสดุในการก่อสร้างด้วย นี่ เรารอเรียนรู้อย่างเดียวครับ แล้วก็ ทำตัวชิวๆ <laughs> ตอนนี้เราก็ได้อ่างน้ำมาแล้วนะครับ รังผึ้ง รังผึ้งนี้น่าจะขายได้นะ ขวดน้ำผึ้งเนี่ย เดี๋ยวลองไปขายกันดูนะครับ ถึงตลาดสด ตลาดสดอยู่ไหนเอ่ย เงียนตรงนี้เหมือนไม่ค่อยมีลูกค้ามาเลยอะ เอาของมาใส่ขายนะครับ ตอนนี้ คนงานเริ่มมาแล้ว นี่ชาวเมือง ชาวเมืองทักทายนะครับ แปะมือหน่อยเร็ว สร้างสถานีรถไฟใต้ดิน เฮ้ย มันจะมี quest อยู่นะ ที่เรายังไม่เรียนรู้นะครับ เป็นการสร้างสถานีรถไฟใต้ดินนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันคือ อันไหนกันแน่ ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย นี่ไง นี่เป็นสถานีรถไฟนะครับ เราควรเอาดีไหมเอ่ย ก็ดีนะ ผมว่าดีนะครับ เดี๋ยวเราเรียนรู้ไปก่อนเลยนะครับ เรียบร้อย มีคนโทรมาแล้วครับ นั่นก็คือบอส ฮัลโหล ว่าจังไหน ฉันเห็นว่าคุณปลดล็อกสถานีรถไฟใต้ดินแล้ว สถานีรถไฟใต้ดินสามารถใช้เพื่อพานักท่องเที่ยวและชาวเมืองไปยังพื้นที่ห่างไกล เมืองของคุณได้ เฮ้ย เจ๋ง ถือว่าโอเคนะ ไหนๆเดี๋ยวลองมาสร้างกัน มันจะไปไหนได้อะ หรือว่าไปได้แค่ใกล้ๆหรือเปล่า เนี่ย โอ้ใช้เยอะอยู่นะ เป็นหน้าต่างเหรอ <laughs> ใช้วัสดุเป็นหน้าต่างเหรอครับ เดี๋ยวเราลองไปหาวัสดุนี้กัน ชื่อแมนแอน ตอนนี้ฟาร์มเราเอาไว้ก่อนนะ เราต้องการแบบว่าสร้างรถไฟใต้ดินก่อน ดูดิว่ามันจะเป็นยังไง รถไฟใต้ดินเหมือนจะต้องใช้หน้าต่างไอ้ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ล่ะมันคืออะไรเนี่ย วงกบไม้เหรอ โอเค เดี๋ยวเราเอาไม้มาใส่เลย นี่ไง เรามีเงินละ เดี๋ยวรถไฟใต้ดินเราจะไว้ข้างหน้านะครับ เพราะว่าจะได้เดินทางสะดวกด้วย เอาไปไว้โซนตรงไหนดีเอ่ย มันจะลงไปตรงไหนอะทะลุนี่หรอ ทะลุตรงนี้ได้นะ หรือเปล่า ลองดูนะครับ เราต้องลองดู โอเค แล้วก็ต้องใช้อันนี้อีกเหรอ ใช้ไหมอะ เดี๋ยวดูกันใหม่นะครับว่าใช้อะไรกันแน่ เมื่อกี้ก็ลืมไปเลย อ๋อ ใช้เป็นคานเหล็กเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาแท่งเหล็กมาดีกว่า เฮ้ย คานเหล็กอย่างนี้ก็มีนะ เนี่ยพอดีเลยเนี่ย โอเค งั้นใส่รถไว้ดีกว่า ถ้างั้น เงี้ยไม่ใส่ละ เอาไปใส่เลย ใส่เอง ชิบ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  ตอนนี้ขาดแค่หน้าต่างในตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเอาที่โซนไม้กัน ไหน เทสดีเทส ตัดริบบิ้นรอนะครับ ชิบ โอ้โห แล้วมันต้องไปไหนอะ เอาพนักงานเหรอ อ๋อ อันนี้เป็นรูปนะครับ เราเป็นรูปกุญแจดีกว่า นี่ ไปไหนอะ เฮ้ย ว้าว แล้วไปไหนได้บ้างเนี่ย สรุป อ๋อ มีประตูหลายประตูอยู่นะครับ ตรงนี้ โอ้โห แล้วรถไฟล่ะ ตรงนี้สามารถนั่งได้นะครับ นี่นั่งรอรถไฟได้แล้วลุกไงครับ <laughs> รถไฟน่าจะยังไม่มีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อน ชิป ตอนนี้รถไฟยังไม่ได้สร้างเลย โอ้ชาวเมืองมาเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูอันดับกันนะครับ ว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ละ ตอนนี้เราอยู่อันดับไหนเอ่ย ว้าว อันดับที่ 35 นะครับ มีประชากรทั้งหมด 175 คนนั่นเอง เรามาดูแบบว่าความรู้สึกชาวเมือง โอ้เยอะนะ ไม่มีใครโกรธอะไรเลย ยกเว้นอันนี้แหละ <laughs> ถูกชนล้ม เราไปชนเองนี่แหละ ขอโทษครับ นี่ โอ้ครับ ไม่ดูรถบ้างเลยเหรอฮะ คอกวัวนั่นเอง ไหนไหนชม มีวัวไหมเนี่ย อ๋อ นี่น้องวัว เราได้น้องวัวมาแล้ว กินอะไรไหมเนี่ย เราต้องซื้อไอ้พวกอาหารไหม ที่ใส่อาหารให้น้องวัว ดูกันก่อนนะครับ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เราต้องซื้อด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้ตรงนี้ แล้วก็เครื่องอะไรสักอย่าง เครื่องผลิตนม เอาไว้ตรงนี้หนึ่ง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆดีกว่า ไหนมีอะไรให้เราเรียนรู้บ้างเอ่ย ไหนไหน ว้าว อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย เนี่ย คนส่งของเนี่ย มันคืออะไร น่าจะเป็นคนส่งของวัสดุนั่นเองครับ งั้นเราไว้ก่อนดีกว่า เราเป็นโซนที่แบบว่าอัปเกรดเมืองเราได้ อ่ะ คนงานอาจจะไม่พอนะครับ คนทางเหมือง เดี๋ยวเราไปตรงเหมืองกัน พบเครื่องกลั่นนะครับ โอเค สกัดด้วย เครื่องสกัดน่าจะอยู่ใส่ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นปล่องในตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราเอามาใส่กัน โซนเหมือง มีไฟมาใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ มันคืออะไรทำไมมันสร้างไม่ได้เอ่ย มันติดอะไร น่าจะบั๊กนะครับ ตรงโซนเหมืองก็เป็นอะ แล้วก็อันนี้ด้วย อ้าว แล้วก็เครื่องตัวนี้เอาไว้ข้างนอกดีกว่าครับ อ่ะ ไฟติด มันจะต้องใช้ไฟแล้วนะเดี๋ยวนี้ แล้วก็เหมือนจะมีอะไรมาใหม่ด้วยเนี่ย เป็นปล่องเหมืองนะครับ เอามาทำอะไรเอ่ย นี่แหละ นี่คือสงสัย เราต้องเก็บเงินได้ถึง200เราถึงจะแก้ไขปัญหานี้ได้ เครื่องสกัดเหรอ อุ้ย มันสกัดเอาอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นน้ำมันที่เอาไปใช้ ทำอะไรสักอย่างอ่ะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ตรงนี้ โอ้ ชิ้นใหญ่ด้วยนะ ชิ้นใหญ่สุดๆเลย เดี๋ยวเราไปสำรวจไอ้ต่างๆแถวนี้ก่อนนะครับ เนี่ยทำไมมันอัปเกรดไม่ได้เนี่ย งงเหมือนกันนะ นี่ไง เฮ้ยทำไมอยู่ๆอัปเกรดได้ งงอ่ะ เดี๋ยวนะ มันพอมันซื้อได้ไหมอ่ะ เอ้า ตรงนี้ก็ซื้อได้นะ เนี่ย ตอนนี้ชาวเหมืองเราก็มีแค่2คนขึ้นมาแล้วครับ เป็นคุณยายด้วย ผมไม่อยากให้คุณยายลำบากครับ เดี๋ยวเปลี่ยนคนดีกว่า โอเค เปลี่ยนคนดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ร้านราเมงเลย ร้านราเมงก็จะเอาพวกปลานะครับ มาทำเป็นราเมง ใช้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาเป็นที่ยากๆสักอันหนึ่งแล้วกัน นี่ ผมเป็นร้านที่ดูดีมากเลยนะครับ เข้ามาในร้านเลย <laughs> ไม่เกรงใจเขาเลย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม ไว้ติดตามใน part หน้าว่าจะเป็นอะไรนั่นเองครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ขอโทษที่พูดติดๆขัดๆบ่อยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ